เมื่อประมาณปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า หรือเมื่อประมาณเกือบ สี่สิบ ปีที่แล้ว ขณะที่เจ้าหน้าที่ป่าไม้เข้าไปสำรวจพื้นที่อยู่ในผืนป่าทางภาคเหนือ เนื่องจากว่ามีการลักลอบเข้าไปตัดไม้ทำลายป่า และล่าสัตว์สงวนกันบ่อยครั้ง เลยต้องนำกำลังเข้าไปลาดตระเวนอยู่ทุกๆสามวัน และได้มีการตั้งป้อมที่พักไว้ตามจุดต่างๆหลายจุด เพื่อเป็นที่พักค้างแรม เมื่อไปสำรวจถึงจุดจุดนั้น ซึ่งการปฏิบัติก็เป็นไปอย่างต่อเนื่อง ติดต่อกันมาหลายปี ช่วงที่มักจะจับกุมผู้ที่ลักลอบตัดไม้ได้จะเป็นช่วงหน้าฝนเสียเป็นส่วนมาก เพราะพวกตัดไม้จะอาศัยน้ำป่าที่ไหลลงมาจากเขา แล้วไหลลงสู่ลำน้ำทางฝั่งชายแดน เพราะรู้จักทิศทางของกระแสน้ำเป็นอย่างดี มันจะพัดพาเอาท่อนซุงลงมาที่ไม่ต้องใช้ช้างเข้าไปลากให้เป็นที่สังเกต การตัดและล้มต้นไม้ก็จะไม่มีเสียงเล็ดลอดออกมา เพราะเสียงของสายฝนนั้นได้กลบเกลื่อนไปจนหมด ที่สำคัญก็คือจะเป็นการยากลำบากต่อการเดินทางของเจ้าหน้าที่ ที่จะเข้าไปสำรวจและจับกลุ่มได้สะดวก แต่ต่อๆมาเมื่อทางเจ้าหน้าที่ที่รู้เข้าก็สามารถที่จะจับกลุ่มได้หลายครั้งหลายคราวด้วยกัน แต่แผนของพวกตัดไม้ก็มักจะเปลี่ยนไปตลอด จนเจ้าหน้าที่ที่นั่นต้องตามหลังอยู่ทุกครั้งไป กว่าจะจับได้ในแต่ละครั้ง เมื่อครั้งที่ผ่านมาหน้าฝนไม่กี่วันนั้น จนลมหนาวเริ่มพัดโชยมาบ้าง เย็นๆในช่วงดึกๆในครั้งนั้น เจ้าหน้าที่แปดนายได้เข้าไปพบกับกลุ่มคน ซึ่งลักษณะท่าทางจะเป็นพวกชาวกะเหรี่ยงประมาณสัก ห้าหก คน ไม่เหมือนกับคนที่จะลักลอบเข้าไปตัดไม้ กำลังถือปืนวิ่งไล่ยิงชายคนหนึ่งที่วิ่งหนีสุดชีวิต เสียงปืนดังสนั่นลั่นป่าไปทั่ว โดยที่ไม่รู้สาเหตุ แต่ก็ไม่เห็นว่ากระสุนจะทำให้ชายคนที่วิ่งหนีนี้หยุดลงได้ ไม่ว่ากระสุนจะถูกหรือไม่ถูกร่างของเหยื่อ แล้วก็พากันวิ่งหนีหายเข้าไปทางชายป่า ลำน้ำตะเข็บชายแดน ระยะที่เห็นไม่สามารถที่จะช่วยคนนั้นได้ จะไล่ยิงกลุ่มชายพวกนั้นก็เกรงว่าจะพลาดไปถูกชายที่วิ่งหนีนั้นได้ เลยพากันวิ่งลัดเลาะตามไป ผ่านไปเกือบครึ่งชั่วโมงด้วยความเหน็ดเหนื่อย จนเสียงปืนของคนกลุ่มนั้นเริ่มเงียบหายไป ทำท่าจะหยุดตามแต่ก็บังเอิญไปทันพอดี ที่เห็นชายคนที่วิ่งหนีนั้นถูกจับตัวไว้ได้ และถูกมัดตึงไว้กับต้นไม้เตรียมที่จะเผาทั้งเป็น โดยมีเศษไม้สุมไว้รอบๆ ตัวเจ้าหน้าที่ก็เลยพากันยิงใส่คนกลุ่มนั้น จนสุดท้ายก็พากันวิ่งหนีแตกกระเจิงไปคนละทิศละทาง เลยพากันเข้าไปช่วยชายที่ถูกจับมัดได้ ที่สภาพสะบักสะบอมเหมือนกับหมดเรี่ยวหมดแรงตามเนื้อตามตัวมีแต่ร่องรอยไหม้เป็นจ้ำเป็นจ้ำไม่รู้ว่าถูกอะไรเข้าสังเกตว่าชายคนดังกล่าวไม่กล้าสบสายตากับเจ้าหน้าที่ก้มหน้าก้มตาหลบตาตลอดเวลาเหมือนกับว่าตนเองนั้นมีความคิดอะไรสักอย่างถามว่าเกิดอะไรขึ้นก็ไม่มีคำพูดใดๆเล็ดลอดออกมาจากปากแม้แต่คำเดียวพอหลุดจากเชือกได้ก็พรวดพลาดวิ่งหนีไปต่อหน้าต่อตาของเจ้าหน้าที่ทันทีที่ยังไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรว่าเกิดอะไรขึ้นเพียงแต่ยืนมองชายคนนั้นวิ่งหนีไปจนลับตาคิดว่าชายคนนี้น่าจะไปรู้ความลับอะไรของคนพวกนั้นเข้าถึงได้ถูกตามไล่ล่าเอาเกือบถึงตายเช่นนี้เจ้าหน้าที่แปดคนไม่ได้ติดใจอะไร เพราะกลุ่มคนทั้งห้าหกคนที่ไล่ล่าชายคนนั้นก็ได้ลัดเลาะว่ายน้ำข้ามฝั่งไปแล้วคงจะไม่ย้อนกลับมาก่อเหตุอะไรอีกก็หวังเพียงแค่ชายคนนั้นที่วิ่งหนีไปอย่าได้ถูกจับไปฆ่าก็ดีแล้วจึงได้พากันกลับที่ฐานเพื่อที่จะพักในการสำรวจในวันนั้นไว้ ที่อยู่ห่างออกไปเกือบห้ากิโลเมตรจากจุดนั้นเย็นวันนั้นหลังจากที่เจ้าหน้าที่ได้กินข้าวปลากันเสร็จก็นั่งพักผ่อนพูดคุยกันเหมือนปกติเกือบสองทุ่มก็แบ่งเวรยามกันตะเตรียมที่จะหลับจะนอนไม่ทันที่จะเอนหลังจู่ๆก็มีเสียงปืนดังขึ้นหลายนัดซึ่งเสียงนั่นดังมาจากตีนเขาอีกลูกแต่ว่าอยู่ห่างไปแค่กิโลกว่าเท่านั้นเจ้าหน้าที่ต่างก็รีบคว้าปืนออกไปตามที่มาของเสียงนั่นทันที อาศัยแสงจันทร์จากดวงจันทร์ที่สาดส่องลอดตามยอดไม้ลงมาทำให้เห็นเส้นทางโดยที่ไม่ต้องใช้ไฟฉายระยะเส้นทางกิโลเมตรกว่านั้นใช้เวลาเดินเท้าด้วยความระมัดระวังพร้อมกับเสียงรอบๆตัวไปด้วยใช้เวลาประมาณสักยี่สิบนาทีก็มีเสียงปืนที่ดังขึ้นอยู่ห่างออกไปราวๆร้อยเมตรแล้วก็เงียบไปสักสิบนาทีเจ้าหน้าที่ก็ยังไม่พลีพลามที่จะเข้าไป เพราะไม่มีใครรู้ว่าวิถีกระสุนจะไปทิศทางไหนกันแน่คราวนี้เสียงปืนดังขึ้นมาอีกหลายนัดผลัดเปลี่ยนกันไม่หยุดราวกับว่ามีสงครามขนาดย่อมๆไม่ทราบว่าเป็นกองกำลังที่ยิงกันหรือว่ายิงอะไรกันแน่เพราะเสียงปืนจะดังอยู่ฝ่ายเดียวดังอยู่ชุดใหญ่ๆสิบกว่านาทีก็เงียบไปในที่สุดดูท่าทางว่าคงจะหมดกระสุนไปแล้วตามมาด้วยเสียงร้องลั่นดังมาหลายเสียงและเสียงฝีเท้าที่วิ่งไปคนละทิศละทางปนเปไปกับเสียงร้องลั่นด้วยสร้างความขวัญเสียให้กับเจ้าหน้าที่ไม่ใช่น้อยแม้จะมีกันตั้งแปดคนก็ตามทีสิ่งที่ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นอยู่เบื้องหน้านั้นจนผ่านไปพักใหญ่เหมือนทุกสิ่งทุกอย่างกลับคืนสู่ความเงียบเจ้าหน้าที่ทั้งแปดคนก็เคลื่อนตัวไปด้านหน้าเพื่อไปสำรวจร่องรอยว่าเกิดอะไรขึ้นพอเข้าไปไกลก็ได้ยินเสียงดังแกกๆอยู่ไม่ไกล ไม่รู้ว่าอะไรแต่ก็เกรงว่าจะเป็นสัตว์ที่ดุร้ายอาจจะพุ่งเข้ามาทำลายได้ เลยใช้ไฟสายส่องดูเสียงนั้นก็เงียบไปสักครู่แล้วก็มีเสียงฝีเท้าเดินหนีห่างออกไปอีกทางพอไฟสายส่องเจอก็พบว่าเป็นคนที่กำลังเดินรีบเร่งออกไป จากลักษณะจำได้ว่าเป็นชายคนที่ถูกไล่ยิงมาเมื่อตอนกลางวัน เจ้าหน้าที่ก็เลยพากันวิ่งตามไปแต่ก็ไม่ทันทุกคนพากันเข้าใจว่าอาจจะถูกกลุ่มคนห้าหกคนนั้นย้อนกลับมาตามล่าเอาอีกก็เลยพากันวิ่งตามต่อไปเพื่อให้เจอตัวให้ได้แต่กลับไปพบกับใครบางคนที่ถือปืนขึ้นไปนั่งกอดอยู่บนง่ามไม้บนต้นไม้ไม่ใหญ่มากนักแต่ก็สูงชะลูดความกลัวจนตัวสั่นทำให้ต้นไม้นั้นสั่นไหวไปด้วยมีเสียงร้องขอความช่วยเหลืออยู่ด้านบนจนแสงไฟของเจ้าหน้าที่ที่ส่องขึ้นไปพบเข้า ก็ร้องบอกว่าอย่าตามไปมันไม่ใช่คนเจ้าหน้าที่ก็พากันงงว่าใครไม่ใช่คนแล้วก็บอกให้ลงมาซะก่อนแล้วค่อยพูดค่อยจากันจนชายที่ดูว่าจะเป็นชาวกะเหรี่ยงที่เห็นในกลุ่มห้าหกคนนั้นปีนลงมาจากต้นไม้ แล้วก็เล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟังตั้งแต่ต้น บอกว่าชายคนที่พวกตนไล่ยิงนั้นเป็นเสือสมิง ซึ่งก็อยู่ในหมู่บ้านเดียวกันนั่นเองมีชื่อว่าลอซูซึ่งก่อนหน้านั้นก็ไปร่ำเรียนวิชามาจากหมอผีกะเหรี่ยงในหมู่บ้าน และแอบเอาตำราที่หมอผีเก็บซ่อนไว้มาฝึกจนกลายเป็นเสือสมิงแล้วก็หนีออกจากหมู่บ้านเพราะเกรงว่าอาจารย์ซึ่งเป็นหมอผีจะรู้เข้า แถมไม่มีวิธีแก้ไขตัวเองจนเริ่มจะมีอาการดุร้ายขึ้นตามนิสัยของเสือ ต่อมาก็หวนกลับมาฆ่าชาวบ้านตายและลากเอาไปกินทีละคนสองคน หมอผีก็เกิดตายไปอีกเลยไม่รู้ว่าจะฆ่าเสือสมิงนั้นยังไง เพราะมันยิงไม่เข้า ก็เลยต้องจับเผาเหมือนช่วงกลางวันที่เจ้าหน้าที่นั้นไปเห็นเข้าแต่ก็ถูกเจ้าหน้าที่ไล่ยิงจนต้องพากันวิ่งหนีไป เมื่อเจ้าหน้าที่ได้ฟังก็ยังไม่ปักใจเชื่อมากนักชายคนนั้นก็เลยพาเจ้าหน้าที่ทั้งแปดคนเดินย้อนกลับมาดูจุดที่เห็นชายที่ชื่อลอซูนั่นตั้งแต่แรกก็พบว่ามีคนถูกฆ่าตายนอนอยู่สองศพซึ่งก็คือชาวกะเหรี่ยงกลุ่มเดียวกันนั่นเองที่สยดสยองไปกว่านั้นก็คือหนึ่งในสองร่างนั้นถูกกัดกินเครื่องในจนเลี่ยลาดและสภาพถูกกัดกระชากลำคอจนแทบขาดลิ้วทั้งคู่มันบ่งบอกว่าเป็นฝีมือและการกระทำของเสือจริงๆแต่จะเป็นไปได้ยังไงที่คนจะมาเป็นเสือไปได้ชายกะเหรี่ยงก็บอกว่าพวกตนยิงจนกระสุนปืนหมดก็ไม่สามารถทำอะไรล่อสู่ได้แม้แต่น้อยมีเพียงแค่อ่อนแรงลงและเคล็ดขัดยอกเท่านั้นแต่ก็ไม่ถึงกับหมดฤทธิ์จริงเจ้าหน้าที่คนหนึ่งก็พูดขึ้นมาว่าเจ้าหน้าที่คนหนึ่งก็พูดขึ้นมาว่าเจ้าหน้าที่คนหนึ่งก็พูดขึ้นมาว่า เมื่อช่วงกลางวันยังเห็นตามร่างกายของล่อซูยังเป็นรอยไหม้จุดๆจ้ำๆอยู่เลยทำให้ทุกคนนึกขึ้นได้ว่าน่าจะใช่ เพราะต่างก็เห็นว่าชาวกะเหรี่ยงทั้งห้าหกคนนั้นไล่ยิงไปติดๆแต่กลับไม่พบบาดแผลใดๆหนึ่งในเจ้าหน้าที่นั้นเคยรู้เรื่องเกี่ยวกับเสือสมิงมาบ้าง มีแต่ตะกรุดลงอาคมจากครูบาอาจารย์ที่นับถือติดตัวมาด้วย เลยบอกให้ทุกคนรีบหากิ่งไม้ที่หาได้ใกล้ๆปีนขึ้นไปพาดบนต้นไม้นั่งหลบเสือสมิงนั่นก่อน คิดว่าล่อสู่ถ้าเป็นเสือสมิงจะต้องย้อนกลับมากินเหยื่ออีกแน่แล้วได้เอาตะกรุดของตนไปมัดไว้กับปลายกระบอกปืนของเจ้าหน้าที่ที่ยิงปืนแม่นที่สุดทุกคนพากันนั่งนิ่งแทบจะไม่ไหวติง เมื่อมีเสียงฝีเท้าย่ำกลายเข้ามาใกล้ ร่างที่โผล่ออกมานั่นมันเป็นเสือลายพลาดก่อนไม่ได้มาในร่างของล่อซู เมื่อมาถึงเหยื่อก็กัดฉีกกินเนื้ออย่างหิวกระหายเมื่อได้จังหวะเสียงปืนก็ดังขึ้น ปัง กระสุนพุ่งออกจากลำกล้องที่มีตะกรุดพันอยู่เจาะเข้าซอกคอเสือลายพลาดก่อนถึงกับเซถลาเตรียมจะลุกขึ้นกระโจนหนีแต่กลับถูกกระสุนปืนเข้าไปอีกหลายนัดพุ่งเข้าใส่ จนล้มกลิ้งไปกลิ้งมาแม้จะยิงมันไม่เข้าแต่ก็ทำให้มันตั้งหลักไม่ได้กระสุนปืนอีกนัดจากเจ้าหน้าที่ที่แม่นปืนก็พุ่งเข้ากลางหน้าผากอย่างแม่นยำจนล้มตึงกระสุนฝังอยู่ในหัวตัวชักเกร็งกระตุกกระตุกอยู่ครู่เดียวแล้วก็แน่นิ่งไปในที่สุดร่างค่อยๆลดย่อลงเหลือเพียงแค่ร่างของชายที่ซื่อล่อสู่นั้น อย่างที่ชาวกะเหรี่ยงนั่นบอกจริงๆทำเอาเจ้าหน้าที่ถึงกับขนลุกแทบไม่เชื่อว่าเสือสมิงจะมีอยู่จริง